มาลงน้องลงน้องนี่อากาศร้อนหลาย พี่น้องพี่น้องเอ้ย เต็มคลองเต็มคลอง พุ่นน่ะ
เบิ่งในอยู่ทงน่ะ
โยยังดีดอยู่เลยนี่พุ่นน่ะ อ่าตัวพี่น้องเลย พออยู่พอกินอยู่นี่ อืม พุ่นน่ะ ปลาล้วนๆ
พุ่นทงหนึ่งไปท้ายในเข้มน้องพุ่น
ฮะ
พุ่นทงหนึ่งอยู่พุ่น
แม่นทำไม
เอ้า
เอาละ
แม่นทำบ่
อ่าตัวพี่น้องเลย เอาตัวตัวใหญ่ออกกับเหลือเฟือเลยนี่ เอ้ย ไงคักคักไงคักไงคัก ยังค้างมาอยู่พอดีเป็นไงพี่น้องเอ้ย พี่ทั้งปลาดุกปลาคอ อันนี้มันเขาคลองมาอยากได้อันนี้นะมันยังดีดอยู่เอ้า ปลาวันนี้ก่อน งาน ยังขังอยู่เลยยังขังอยู่เลยเลย นี่ ยังดิ้นอยู่เลย สดใหม่ๆอีกแล้วพี่น้อง หากระกำข้อขึ้นมา สดสดใหม่ๆอีกแล้ว จวดจวดหมดเลยนะมาใหม่ๆ ใหม่ๆโอ้ยโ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 อ้มันจะไปเดียวนี่ <laughs> น้องเอ้ยสุดยอดเลย ไปเดี๋ยวเผากัน ไปบนนี้จัดไป จัดไปไปแบบวิธีอยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ย ต้มปลาคอใหญ่แซ่บๆลวด เอ้ยเห็นบ่
เฮาปลดเสือเฮาก็ไปเผากาให้พ่อเรื่องมันได้เวียเมื่อป่า
น่าเห็นบ่
ไอ้เวียเมื่อแหละ
ใส่ต้มใส่ใบบักขาม ปลาคอใหญ่ๆสับตัดเครื่องตัดเครื่องพี่น้อง แซ่บเนาะ ธรรมดาเลย
ไอ้เยี่ยน้ำเมื่อป่าเลย
เอ้ย ปิ้งกับปิ้งกิน ย่างกินหลายแล้วเนาะ
เรื่องเรื่องมุดบ่ลง
โอ้ย
เมียพูดบ่ลงบ่
วัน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 